สวัสดีครับผมอยู่กับผม 9KAO Guangzhou มาเจอที่เกมนี้เลย Sugar Rush นะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไป let's go ลุยเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมก็ ห่างหายไปนานเลย ก็คือที่เห็นก็เป็น คลิปเก่านะครับคุณผู้ชม รอบนี้ผมก็ ถือว่าพักไป2สัปดาห์นะครับคุณผู้ชมไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับคุณผู้ชม ไม่ได้ไปเกมมีเกมใหม่มาเยอะแยะมากมายนะครับคุณผู้ชม รอบนี้กลับมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชม เกมไหนเฟี้ยวบ้างในช่วงนี้ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำเล่นตามเด็ดขาดนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เกมขวัญใจเลย แบลๆหน่อยนะครับเกมนี้นะครับ บอกเลยว่า อีกแล้วเหรอ เกินไปเฮีย อะไรมันจะเกลือขนาดนี้ ไม่บึ้มบั้มเลยเหรอเนี่ย เหลือแค่2รอบเหลือแค่รอบเดียวแล้ว เกลือยังเลือกพี่อ่ะ อุ้ย ลูกอมชมพู ไม่น่าจะมี อะไรนะครับเรียบร้อยครับ เห็นแล้วท้อ อะไรมันจะขนาดนี้ เกินไปหรือเปล่าเฮีย อย่างรั่วเลยอ่ะ โอ้พรี่ นี่นะครับคุณผู้ชมการต้อนรับนะครับสำหรับเกมนี้นะ เกลือจัด กระปุกเกลือรั่วครับจังหวะนี้ ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะครับ อะไรก็ยากไปหมดเลยอ่ะ ในช่วงนี้ เอา ไหวหรือเปล่าเนี่ย ลุยต่อเนื่อง ขอซ้ำอีกทีแล้วกันนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ เกลือรอบนี้12รอบนะครับ จะเกลือแบบรอบเมื่อกี้หรือเปล่า ยังไม่ขยับ เพราะว่ามันยังเกลืออยู่นะครับ อยากเจอแบบว่ามาถึงรอบแรกก็ บึมบัมซัมเบ้อะไรประมาณเนี้ย ไหลไปเลย เน้นๆแบบว่าคอมโบคอมจอย ไม่ต่างกับไซย่ามาเนียเลยนะแต่ผมว่าไซย่ามาเนีย หนักกว่าเกมนี้แต่มันก็พอๆกันนะครับรูปแบบมันเหมือนกันนะครับมันคล้ายๆกันเลยนะ แต่เกมนั้นเกลือกว่า แต่เกมนี้ก็เกลือนั่นแหละเนี่ย เงียบเลยครับคุณผู้ชม หมีแดงว่ายังไงครับเยลลี่หมีแดง เหลืออีก3รอบ ยังไม่ถึงไหนเลย เกินไปไหม เฮียว่ายังไงครับ ผมรอ2รอบสุดท้ายอะมีหรือเปล่าสแคตอีกอันเดียวว่ายังไงครับ ดาวไหลไปเลย ดาวที่ไม่ใช่ว่า เอ้า มัน ไม่ใช่แล้ว อย่างนั้นแหละ ต่อเนื่องไหม ก็ยังครับผม มาลุย ว่ายังไง ขยับลงมา ไป โอเคก็ถือว่ารอดอยู่นะครับรอบนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่ลั่นนะครับคุณผู้ชม เกินไปไหมล่ะเฮียอย่างตึงอะครับ โอ้โห ไปลุยต่อครับรอบนี้ ขยับมาเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยใจเย็น มือสั่นนิดหน่อยจัดไป 30,000 หน่วย12 รอบเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าจรวดมา4นะคุณผู้ชม เกมเก่าคงเป็นตำนานแล้วนะครับเพราะว่าเกมใหม่มัน มีมาเรื่อยๆนะ เกมนี้น่าจะปิดผนึกลงแล้วแหละ ดูจากทรงละเกลือขนาดนี้ ไม่ต่างอะไรจากน้ำพริกละลายแม่น้ำครับคุณผู้ชม โอ้โห ทำไมเงียบจังล่ะพี่ชาย อุ้ยมีมาเอ้าไม่มีมา เอ้ามาไม่พร้อมกันอีกโธ่พี่เกินไป ถ้ามาพร้อมกันนะครับ10 รอบอ่ะมีแก้มืออ่ะ แต่มันมาไม่พร้อมกันนะครับมันชอบล้อหลอกกันอย่างนี้แหละ ชินแล้วแหละ แต่ถ้าจะบ่อยๆมันก็เกินไป โอ้โห ยับเลย ไม่พักเลยครับคุณผู้ชม ชูก้าปลอมครับ เกมปลอมครับเนี่ย ของปลอมชูก้าของปลอม มาลุย ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ เดินเร็วไม่ได้ละต้องเดินช้าแล้วแหละครับคุณผู้ชม เวลาล่วงก็ล่วงไวเหลือเกินครับ เวลาขึ้นก็ ขึ้นอย่างช้าเลย เอาว่ายังไง ไปใส่เหมิดเนี่ย โอ้โหเหลือจะรั่วเฮีย หวานไม่มีเลยมีแต่เค็มล้วนล้วน หวานไปใส่เหมิด ไม่มีความหวานเลย เริ่มจะท้อกับเกมนี้ละ ท้อแล้วยังไงท้อแล้วก็ต้องถอยสิครับคุณผู้ชม อ่ะเหลืออีก2 รอบ ไม่มีเพิ่มเลยรอบอ่ะ ขนาดพักไปนานครับ มีมาหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีครับ โอ้โห คิดว่าจะมีที่ไหนได้ไม่มี ไปลุยต่อครับคุณผู้ชม โอ้โห สุดซอยครับ จบรอบนี้ก็แยกย้าย หรือจะรั่ว ขนาดไม่ได้เล่นหลายวันนะคุณผู้ชม กลับมาก็ยังคือเก่าครับ เกินไปหรือเปล่าครับเฮีย หลอนดีครับจังหวะนี้ หลอนจัดน่ะ มาถึงก็เหมือนเดิม โอ้โหแบบนี้ก็แย่สิ ไม่ happy เลย มาถึงก็เล่นผมแล้ว เกินไปหรือเปล่าลูกพี่ ผมว่า มันน่าจะไปอยู่กับเกมใหม่ครับเกมเก่าก็ลอยแพครับ นอกคอกแล้วแหละ ไม่ใช่ลูกรักแล้ว ไม่ใช่ลูกรักพี่ๆแล้ว โอ้โห เกินไปแล้วผมจะไปเกมไหนครับเนี่ยคุณผู้ชม ขนาดเกมแรกก็เป็นแบบนี้แล้วอ่ะ อันนี้ว่ายังไง ลูกอมชมพู ลูกอมชมพูว่ายังไง ไม่มีอะไรเลยแต่ก็ เหมือนจะมีทรงครับรอบนี้ ว้าวเอาเรื่อง เริ่มมาแล้วหรือเปล่า โอ้โหรอบสุดท้าย เฮ้ยแต่รอบนี้รอดครับคุณผู้ชมแต่ก็ยังไม่ลั่นไป ลุยกันต่อครับผม เอ้าทำไมมา3ล่ะ drop เลยอะ ไหลไปก่อนเลย เมื่อกี้ เพื่อให้ผมได้ใจหรือเปล่าครับคุณผู้ชมเนี่ยไม่รู้ว่าผมคิดผิดหรือเปล่านะครับที่ซ้ำต่อนะครับรอบนี้ ถ้าไม่มาก็แห้งครับคุณผู้ชม เล็กแห้งเลย อีก5ที อุ้ยเอาขอบคุณครับเฮีย เอาแล้วคุณผู้ชม <laughs> 10 รอบ ต้องมาแล้วแหละดูสภาพผมก่อนครับล่อแร่ล่อแร่เลยอะจังหวะเนี้ย ไม่มาก็ อยู่ยากแล้วแหละเกลือมาตั้งแต่ต้นนะ ความหวานไม่มีเลยมีแต่เกลือ ไม่รู้ว่าจะเอามาว่าวหรือเปล่านะครับเพิ่มรอบมา10รอบเนี่ยคุณผู้ชม จัดไป อยากเจอแต่สิ่งดีๆว่ายังไงครับ ลูกอมชมพูสวย หมีแดง อย่างนั้นเลย มันต้องอย่างนี้ ไหลไปครับไหลไปครับ อีก8รอบ ไม่ต้องรีบ โอ้โหอะไรครับเนี่ยเอ้ยโอเคสวย ว้าวว้าวว้าวเฮ้ย เฮ้ยจบเลยเหรอ เฮ้ยคุณผู้ชม แม็ก ทัวร์มาครับคุณผู้ชม เฮ้ย ว้าว เฮ้ยตัดจบเลยอ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ เฮ้ย โอ้โหตะลึง เดี๋ยวก่อน ก็คือทัวร์ ครับคุณผู้ชมทัวร์มา เอาว่ะ อย่างรั่วมาแบบงงๆเฮ้ย โอ้โหเอาแล้วไง ขอบคุณครับเฮีย 2.2 M หน่วย <laughs> โอ้โหเหลือจะเชื่อแม็กมาครับคุณผู้ชมสุดสุดเลยจังหวะเนี้ย ตะลึงนี่ครับโอ้โห เพนสิครับจังหวะนี้คุณผู้ชมเหลือจะรั่ว โอ้โหใจเย็นครับใจเย็นตั้งสติ